สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกๆ ท่านนะครับ วันนี้เราจะมาคละนะครับ เจ้าสัวพันล้านพี่บอยท่าพระจันทร์นะครับ ที่พี่ๆ จับจองกันไว้นะครับ เดี๋ยวผมจะคละแล้วก็หยิบใส่กล่องให้กับ FC ทุกๆ ท่านนะครับ จะส่งวันนี้เลยนะ สำหรับรายการนี้ มาครับ เราจะทำการคละให้กับ FC กันแล้วครับ สวัสดีพี่ๆ ทุกๆ ท่านเลยนะครับ ใครที่เข้ามาแล้วนะครับ เปิดไงวะ เอาแล้ว เปิดยังไงเอ่ย อ๋อ นี่นะ มา ข้างในก็จะมีสี่กล่องเล็กนะครับ สี่กล่องเล็ก เราจะคละทีละกล่องนะครับ เราจะคละทีละหนึ่งกล่องนะ ทุกท่านจะได้มีสิทธิ์ลุ้นเหมือนกันหมดนะครับ เออ อยากสักด้วย นี่วะ มา มา เริ่มคละกันก่อนเลย นี่นะครับ คละทีละกล่อง สวัสดีครับ สวัสดีพี่ทุกท่านนะครับ นี่ลังแรกนะครับ ลังแรกนะ ลังสองจะมาตอนบ่ายนะครับ ลังสองจะมาตอนบ่าย อ่ะ อันนี้พี่โมสาม อย่างนะ นี่นะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆ ทุกท่านนะครับ พีทีซี ลังสองจะมาตอนบ่ายนะครับ แต่ผมไม่รอละนะฮะ คละ อันไหนมาก่อนคละให้ก่อนเลยนะครับ ต่อไปพี่ออฟสอง ส่วนใครที่ไม่ทันนะครับ เดี๋ยวรอบดึกนะครับ รอบดึกเรามีให้กับ FC ได้ลุ้นกันอยู่นะครับ อันนี้สอง รอบดึกมีให้ลุ้นกันอยู่เด้อ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ ใครที่เข้ามาแล้ว อันนี้มาคละให้กับ FC เฉยๆนะครับ คนที่จับจองทันนะครับ คนที่จับจองทัน โอ้ ราคาตอนนี้ไปไกลมากแล้วนะครับ ก็ยินดีกับคนที่จองทันด้วยนะครับ ส่วนคนที่ไม่ทันนะครับ ก็อาจจะต้องควักกระเป๋าเยอะนิดนึงนะฮะ นิดนึงจ้ะพี่นะฮะ แต่เราก็ไม่ได้ขายแพงอยู่แล้วนะครับ ตอนนี้เสือเหนือก็เริ่มโปรโมทกันแล้วนะครับ ก็ฝากพี่ๆติดตามกันด้วยนะครับ อีกไม่นานนะครับ อีกไม่นานก็น่าจะได้ยลโฉมรูปแบบของเสือเหนือกันแล้วนะครับ เพราะว่าเมื่อวานไปพลีมวลสาร ไปเอามวลสารกันนะครับ วันนี้นะครับ วันนี้จะมีพิธีพลีมวลสารนะครับ พลีมวลสาร เดี๋ยวเราจะมีคลิปวิดีโอมาให้กับพี่ๆได้เห็นกันนะครับ สำหรับพิธีพลีมวลสาร หมดไปแล้วหนึ่งกล่องนะครับ ในหนึ่งรังมีสี่กล่องนะครับ มีสี่กล่อง ลุ้นกันมันๆ ทองคำเพิ่งออกไปสองนะครับ ทองคำเพิ่งแตกไปสอง เหลืออีกแปดจ้ะพี่นะฮะ ทองคำแตกไปสอง เหลืออีกแปดองค์ โอ้โห แกะกันมันละนะฮะ ตอนนี้ยิ่ง สอง สาม สี่ ยิ่งมีคนแกะไปเยอะเท่าไหร่ โอกาสที่เราจะได้ก็สูงขึ้นเท่านั้น ตอนนี้โอ้โห ผมเชื่อว่าเกิน 70% นะ เกิน 70% เนี่ย มีคนแกะไปแล้วนะ มีคนแกะไปแล้ว ส่วนอีก 30% ก็อย่างที่ผมได้นี่แหละ <laughs> คือได้ช้ากว่าเขานะ ได้ช้ากว่าเขา เราไม่ได้ไปรับหน้างานนะครับ ไม่ได้รับหน้างาน ก็คนที่ได้ช้ากว่านะ ก็จะมีสิทธิ์ที่จะลุ้นเยอะกว่านะครับ เยอะกว่า คือตอนนี้นะ เวลานี้นะครับ เนื้อทองคำนะครับ จาก 10 องค์เนี่ย เพิ่งแตกไปแค่สององค์นะครับ เพิ่งแตกไปแค่สององค์ ก็โอ้โห ถึงแปดองค์กับพระที่ยังไม่ได้แกะนะ ยังไม่ได้แกะเนี่ย อีกเยอะแยะมากมายนะ มาเด้อนะ เหลือ 30% เท่านั้นนะ ได้ลุ้นทองคำตั้งแปดองค์นะฮะ นี่นะครับ ต่อไปสาม แล้วเราจะมีเปิดจองนะครับ ช่วงนี้เหนือก็กำลังแรงเลยนะครับ พี่ๆติดตามกันไว้เด้อนะฮะ สิ้นเดือนนะครับ ซึ่งวันนี้ 26 แล้ว อีก 4 วันนะครับ อีก 4 วันผมจะเปิดจองอสุรินทราหูของวัดป่าแดดให้กับ FC นะครับ เตรียมตัวกันให้ดีเด้อนะครับ ยอดมีไม่มากนะครับ ยอดมีไม่มากจ้ะพี่จ๋า พี่ท่านไหนที่จับจองไว้นะ ทันนะครับ ก็ถือว่าโชคดีนะครับ ถือว่าโชคดีจ้ะพี่จ๋านะ ของมีจำนวนจำกัดจริงๆ ส่วนเสือเหนือนะครับ เสือเหนือในช่องเราได้ยอดกันแน่นอนนะครับ ในช่องเราได้ยอดแน่ๆ พี่ๆติดตามกันไว้เถอะฮะ เราเตือนเราบอก ยังไม่มีใครรู้จักนะครูบาเลย เอาจริงๆนะครับ ในนี้เชื่อว่าพี่ๆได้รู้จักครูบาก่อนหลายๆท่านที่อยู่ในทาง Facebook ด้วยซ้ำ เพราะผมเป็นคนนำเสนอพี่ๆนะครับ นำเสนอพี่ๆ แล้ววันนี้ก็มาถึงนะฮะ วันนี้วันที่ทั่วประเทศนะฮะ จะต้องรู้จักครูบา เดี๋ยวจะมีรุ่นอื่นๆนะครับ มาให้กับพี่ๆได้เก็บกันก่อนนะ ที่ คือตอนเนี้ยหลายๆนะฮะ โอ้ เฟซผมก็จะเต็มแล้วพี่เอ้ยนะฮะ เฉพาะนะ เขารู้ว่าเราสายตรงครูบานะฮะ ป๊าด หลังบ้านถล่มทลาย ทักเพื่อนกันมาเพียบนะ แต่ผมให้สิทธิ์ลูกค้าเก่าผมก่อนนะครับ ทางช่องทางนี้จะเป็นช่องทางหลักนะครับ ช่องทางหลักจะได้ก่อนเด้อพี่เด้อนะฮะ ส่วนช่องทางอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นเพจ Facebook นะฮะ หรือช่องทางต่อๆนะครับ อันนั้นถ้าเหลือนะ ถ้าเหลือก็จะไปนะครับ ถ้าไม่เหลือก็น่าจะหมดที่นี่นะครับ กราบสวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านเลย
พี่รัฐภูมิ พี่บุญเติม สวัสดีจ้า
ครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ วันนี้มาคะนะครับ มาคะให้กับ FC ก่อนนะครับ
รายการจองก่อนนะ
รายการจองนะ ส่วนรายการ ถ้าพี่จะลุ้นนะครับ ถ้าพี่จะลุ้นต้องคืนนี้แล้วพี่นะ ต้องคืนนี้นะครับ เพราะว่า ขออนุญาตจัดส่งให้กับผู้ที่จับจองนะไว้ก่อน บอกแล้วนะ จองให้ทันนะครับ พี่ๆท่านไหนที่อยากจะจับจองพระนะครับกับเรา แอดมินปักหมุดนะฮะปักหมุด เดี๋ยวนะ ใบที่จริงไปปริ้นมาก็ได้แอดมินปริ้นใบนี่มาก่อน ใบไลน์ @MP อ่ะกล่องสุดท้ายแล้วนะครับหนึ่งลังมีสี่กล่องนะครับหนึ่งลังมีสี่กล่อง ทองคำยังเหลืออีก8องค์ยังไม่ออกนะครับ ทองคำเหลืออีก8องค์ยังไม่ออก เชื่อว่าทั่วประเทศตอนนี้แกะไปแล้วกว่า 70%นะ 70%พี่เอาละมันละคราวนี้ คนที่ยังไม่ได้แกะกันนี่โอ้โหยิ้มนะฮะ
พี่ประคองสวัสดีจ้า
สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ วันนี้มาจัดพระนะฮะใส่กล่องให้กับพี่ๆกันก่อนเด้อนะครับสำหรับคนที่จับจองนะฮะส่วนคนที่ไม่จองนะฮะยังไม่ต้องเสียใจพี่นะ
สำหรับคนที่จองนะ พี่บุญเติมถ้าเพิ่มนี่ ตอนค่ำเนาะ
ตอนค่ำแล้วกันพี่นะ
เพราะว่าอีกลังหนึ่งของยังไม่มาพี่จ๋าน่าจะมาช่วงบ่าย
อีกลังน่าจะมาในช่วงบ่ายนะครับลังสองจะมาในช่วงบ่ายจ้ะพี่จ๋านะฮะ ขอเป็นช่วงค่ำแล้วกันนะครับ เป็นช่วงค่ำแล้วกันนะ
พี่ซูนสวัสดีจ้าพี่ซู
พี่สุพี่จักษนาสวัสดีครับนะวันนี้มาคละพระให้กับ
น
FC กันก่อนนะครับ เพราะว่า จะจัดส่งเลยเด้อพี่เด้อไม่ยืดเยื้อไม่ดึงเกมนะครับ ไม่รู้จะดึงของพี่ไปทำไมพี่ เดี๋ยวผมจัดส่งให้เลยวันนี้นะครับ จัดส่งให้เลยวันนี้จ้ารอเลขพัสดุได้เลยนะครับวันนี้มี2อันนี่ก่อน ส่วนพระจองนะฮะเดี๋ยวจะแจ้งพี่ๆล่วงหน้านะครับ ว่าจะเปิดจองอะไรกันมั่งนะครับ จะเปิดจองอะไรกันมั่งมา ลุยกันต่อ
ใครที่เข้ามาใหม่สนใจอยากเข้ากลุ่มจองพระเรานะพี่จ๋า
ใครสนใจอยากจะจองนะฮะ
@mp289 นะ ไลน์แอดนะคะ
ID Line ด้านล่างนะครับแค่พิมพ์มาบอกว่าสนใจจองพระนะครับ เดี๋ยวผมดึงเข้ากลุ่มจองพระจ้ะพี่นะ เดี๋ยวผมดึงเข้ากลุ่มจองพระให้นะครับ
มีคำว่าแอดนะพี่จ๋า
พี่ๆ
@mp289 นะ
พระรุ่นไหนแรงๆผมจะเอามาเปิดจองให้ก่อน พี่จะได้ประหยัดตังค์ไปเยอะๆนะครับ แต่ถ้ารุ่นไหน ธรรมดานะครับ ก็ ไม่ต้องจองพี่นะมาลุ้นวันพระออกลุ้นหน้าไลฟ์กันได้เลยนะครับ ไม่อันนั้นไม่ต้องจับจองนะฮะอย่างเนี้ย พระออกราคามันเข้าแพงนะฮะก็จะมาเปิดจองให้ก่อนนะจะมาเปิดจองให้ก่อน การเปิดจองผมใช้ระบบยิงแอดนะฮะเข้าหาพี่ๆโดยตรงผ่านทางไลน์นะครับ ผ่านทางไลน์นะ ก็แต่ไลน์มันมีข้อจำกัดตรงที่ว่าผมไม่สามารถทักหาพี่ๆก่อนได้นะครับ ใครสนใจนะครับ ก็ทักหาผมนะครับ แล้วก็แจ้งมาได้เลยว่าสนใจจองพระนะครับ ทุกๆการจองนะฮะทุกๆการจองก็จะ ส่งตรงนะครับ ยิงแอดส่งตรงให้กับพี่ๆ ทุกคนจะได้เห็นพร้อมกันหมดนะครับ พร้อมกันหมดนะ เอาละ ที่เหลือก็จะเป็นช่วงเย็นนะครับนะ ช่วงเย็น เรียบร้อย รังแรกหมดเป็นที่เรียบร้อยนะครับ รายการนี้เหลือ อ๋อ วันนี้นะครับ วันนี้จอง มีเหลือกี่องค์ ขุนแผนอะ ยอดขุนพล ยอดขุนพลนะฮะ ยอดขุนพลเหลือห้าองค์สุดท้าย ผมขอรูปหน่อยนะครับ ยอดขุนพลนะครับ เหลือห้าองค์สุดท้าย รีบตัดสินใจกันเด้อพี่เด้อ หมดแล้วนะครับ สำหรับยอดจับจองนะครับ พระเสกวันนี้แล้วนะครับ แต่จะเก็บยอดตอนสิ้นเดือนนะครับ วันที่ 30 นะครับ วันที่ 30 ผมจะเก็บยอด เพราะว่าพระจะเดินทางถึงมือผมวันที่ 30 นะ ส่วนวันนี้ 26 ทันอยู่นะครับ สำหรับปิดตามหาอุดพิทักษ์ไทยนะครับ ปิดตามหาอุดพิทักษ์ไทยนะ ใบปิดตามหาอุดด้วยเด้อนะครับ เอารายการนี้ก่อนนะครับ ยอดเหลือห้าองค์สุดท้ายนะครับ ห้าองค์สุดท้าย พี่ท่านไหนยังไม่ได้จับจองนะครับ รีบตัดสินใจนะจ๊ะพี่จ๋านะ รายการนี้ นี่ วิราคาจองแค่ 499 ครับ พระสร้างอยู่แค่ 5,800 องค์เท่านั้น รายการนี้พระออกมีว้าวแน่นอนนะครับ คือเสกวันนี้แล้วนะครับ เสกวันนี้แล้วสำหรับยอดขุนพลเสือนอนกินหลวงพ่อประสูติวัดในเตา เหลือยอดแค่เพียงห้าองค์ครับ ใครจะรับเพิ่มรีบตัดสินใจนะครับ ใครจะรับเพิ่มรีบตัดสินใจจ้ะพี่จ๋านะ ส่วนรายการนี้นะครับ มหาอุดพิทักษ์ไทยนะครับ มหาอุดพิทักษ์ไทย รายการนี้เสกเมื่อวาน แต่พระยังเดินทางไม่ถึงนะครับ ผมจะเปิดจองให้กับพี่ๆ กันอยู่นะครับ เพราะว่าผมติดภาระหลายหลายอย่างนะครับ จึงเปิดรายการนี้ไม่ทันนะครับ เอาจนฟิตจนถึงพระมาเลยนะ ผมเปิดราคาจองให้กับพี่ๆ 250 บาทส่งฟรีครับ รายการนี้หลวงปู่ศิลาสิริจันโทนะครับ ปลุกเสก ครับ จำ 11 วาระทั้งหมดนะฮะ ผมจำได้เลยว่าหลวงปู่เสกให้ทั้งหมด 4 วาระ ปิดวาระสุดท้ายหลวงปู่ก็เสกให้เมื่อวันที่ 25 ที่ผ่านมานะครับ พระจะถึงมือเราวันที่ 28 นะครับ พระจะถึงมือเราวันที่ 28 จะเปิดจองถึงแค่ 27 เท่านั้นนะ เปิดจองถึงวันพรุ่งนี้เท่านั้นนะครับ ยอดก็ใกล้จะเต็มแล้วพี่นะ ยอดใกล้จะเต็มแล้ว ตอนนี้ไปเท่าไหร่ละแอดมิน 54 55 56 57 เหลือ 43 ลุ้นสุดท้ายครับพี่ ราคานี้ได้มหาอุดพิทักษ์ไทย รองแม่ทัพภาคที่ 2 จัดสร้าง นี่ฮะ รูปแบบเป็นแบบนี้ สายเหนียวที่แท้ทรูนะครับ รายการนี้จัดได้จัดเด้อนะครับ ราคานี้เฉพาะจองเท่านั้นนะฮะ เฉพาะจองเท่านั้น เก็บยอด 28 นะครับ วันพระมาเลย แต่หน้าไลฟ์จะไม่ได้ราคานี้นะครับ คนซื้อหน้าไลฟ์จะไม่ได้ราคานี้นะ ผมบอกก่อนนะครับ จับจองเถิดพี่นะฮะ ลูกค้าเก่าๆ ผม อย่างน้อยๆ ติดไม้ติดมือไว้สักองค์หนึ่งนะครับ เสกพร้อมกับพระหูรามาน รายการนี้ใครสนใจรีบเลยนะครับ ผมเหลือสองรายการนะครับ สำหรับพระจอง รายการอื่นเต็มหมดแล้วนะครับ รายการอื่นเต็มหมดแล้ว แล้วก็ที่จะเปิดให้กับพี่ๆ อีกทีนะครับ ก็จะมีเหรียญของหลวงพ่อประสูติวัดในเตานะครับ เดือนหน้าจะมีเหรียญออกหลายรายการนะครับ มีเหรียญ เพราะว่าเดือนนี้เป็นพระผงทั้งหมดนะครับ เดือนนี้เป็นพระผงทั้งหมด เดือนหน้าจะเป็นเหรียญนะครับ ก็จะเปิดจองเหรียญให้กับ FC นะครับ เหรียญหลวงพ่อประสูติวัดในเตา ไม่ว่าจะเป็นพระคู่ชีวิตนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเหรียญรูปเหมือนของท่านหลายๆ รุ่นนะครับ หลายๆ รุ่นนะ มีจตุรามเทพของหลวงพ่อประสูติวัดในเตาด้วยนะครับ มีอะไรอีกวะ เสือ น่าจะเกี่ยวกับเสือ เสือนอนกิน เออ พิมพ์เสือนอนกินของพระอาจารย์ต้อม เดือนหน้าจะออกรุ่นหนึ่งนะ พิมพ์เสือนอนกินเลย สี่ห้ารุ่นประมาณนั้นนะครับ ของเดือนหน้า เฉพาะของเดือนหน้านะครับ แล้วก็จะมีเปิดจองเดือนนี้เนี่ย เดือนนี้นี่มี เมื่อวานเราพูดไปสองรุ่นเนาะ เดือนนี้จะมีอะไรวะ เดือนนี้จะมี อ้อ พระกริ่งนะครับ พระกริ่งสายเหนือกับอสุรินทราหูนะครับ วัดป่าแดด มีสองรุ่นนะครับ สองรุ่นนะ พระสายเหนือนะ ตอนนี้น่าเก็บมาก น่าเก็บมากๆ พี่จ๋านะ สำหรับพระสายเหนือ แล้วก็เดี๋ยวผมจะหาเหรียญนะ รูปเหมือนครูบานะครับ ซึ่งพี่ๆ จะได้เก็บก่อน ราคาย่อมเยานะฮะ เหรียญรุ่นแรกตอนนี้ราคาเกินพันกันหมดแล้วนะครับ ใครที่ได้จากผมไปราคาหลักร้อยยินดีด้วยจ้ะพี่จ๋านะ ก็คร่าวๆประมาณนี้นะครับ คร่าวๆประมาณนี้จ้ะพี่นะ ก็ใครที่สนใจนะครับ ทักหลังบ้านหลังไมค์นะครับ ทัก ID ไลน์ทิ้งไว้ได้เลยนะครับ สำหรับ @mp289 นะครับ ยินดีบริการ FC ทุกทุกท่านจ้ะพี่จ๋านะ สำหรับวันนี้นะฮะ คงต้องขอตัวลา FC ทุกๆท่านลงไลฟ์กันไปก่อนนะครับ เจอกันอีกทีคืนนี้นะครับ คืนอาจจะดึกหน่อย <laughs> แต่มาแน่นอนนะ มาแน่ๆนะครับ
มาช้าแต่มา
มาช้าแต่มานะ กราบขอบพระคุณมากๆครับ FC ทุกๆท่านนะครับ เดี๋ยวเจอกันอีกทีคืนนี้นะครับ อาจจะมีพระจงพระจองมาให้กับพี่ๆ หรืออาจจะมีพระราคาย่อมเยาย่อมเยานะฮะ สิ้นเดือน สิ้นเดือนมีโปรเด้อนะครับ เตรียมตัวกันไว้นะครับ แอดมินจะมาจัดโปรให้กับ FC นะครับ สำหรับตอนนี้ขอตัวลาพี่ๆทุกท่านลงไลฟ์กันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ